สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมเดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆนะ ก็ตัวเกมนี้ผม มีคนขอมีคนบอกว่าจริงมันอัปเดตใหม่นะผมก็ไปลอง ลบไปลองอะไรด้วย ก็ ก็มันก็ผมก็เล่นมา เล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ยไม่ไม่โดนเตะสักทีนะครับ แป๊บนึงนะ อ่าผมเล่นมาแปดนาทีแล้วครับยังไม่โดนเตะเลยนะครับตัวเกมนี้นะ ก็คิดว่าผมผมคิดว่าน่าจะไม่โดนเตะนะครับ เพราะว่าผม ลบ ลบอะไรที่แอดเขาให้ลบอ่ะ ก็ลบไปหมดแล้วมันก็ ไม่โดนเตะแล้วแปดนาที นี่ ตัวเกมแบบภาพเดิมๆครับ สามารถเอาไปทำต่อได้นะ แล้วก็ใครอยากได้แบบใครอยากได้ที่สวยกว่านี้ก็ ใครแบบทำไม่เป็นอะไรก็ลิ้งดิสผมอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ ราคายศห้าสิบบาทแค่นั้นเองครับ อืม ราคายศถูกมากครับ แล้วได้ตัวเกมคุณภาพนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทยอยทำตัวเกมที่แบบไม่โดน ไม่โดนเตะนะครับ อืม ก็ ขอแค่สามสิบ สามสิบไลค์ครับ เดี๋ยวผม อันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์เลย ตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกมเดิมๆนะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมให้ นี่นะครับ ตัวเกมแบบเดิมๆเลย ไม่มีหาอะไรเลยนะครับ มีคีโอด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราเล่นโนคีโอนะครับ ลองทับทับ อาร์ จี ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ CONTRA asd นะครับ โนคีโอนะครับ ไม่โดนแบนครับ เอ้ย ไม่โดนเตะนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็ฝาก ลิ้งดิสผมด้วยนะครับ สามสิบไลค์ที่ผมแจกนะครับ เจอกันครับ